สวัสดีครับ 3 โมงครึ่งครับ วันนี้พามาตกปลาข้างกระชังนะครับ ผมมีเหยื่อกุ้งมาขีดหนึ่งครับนี่ กับเหยื่อปลาทูแขก 3 ตัวครับ มาดูกันว่าปลาทูแขก 3 ตัวนี้เราจะหาปลาอะไรกลับบ้านได้บ้างนะครับ วันนี้ปลาไม่มีครับ ซื้อมาได้แค่ 3 ตัวครับ เหมือนเดิมครับ เอามาก็ นี่แบ็ตเบอร์ 8 นะครับ แล้วก็สายเอ็น 30 ปอนด์เป็นสายหน้าครับ แล้วในรอกตัวนี้เป็น 30 ปอนด์เหมือนกันครับผม ตะกั่วลูกเล็กๆ ครับ ตกข้างกระชัง ไปครับ ลองดูครับ กับเหยื่อปลาทูแขก 3 ตัว จะได้ปลากี่ตัวครับ ตกช่องไหนดี ตรงนั้นเป็นช่องว่างครับ แล้วก็เป็นกระชังปลากระมง น่าตกอยู่นะครับ เดี๋ยวลองตกช่องว่างตรงนี้ดีกว่าครับ ช่องว่างนั้นตกนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวลองตกตรงนี้ดูก่อนครับ เหยื่อปลาทูแขก 3 ตัว ตรงนั้นก็น่าตกครับ แต่ขอตกตรงนี้ดีกว่าครับผม อึ๊บ มาเร็วเก๋ มาเร็ว กลัวไรรอนะ ตกปลาอย่ากลัวรอนะ ร้อนจริงนะ แต่ว่า หัวมันเกี่ยวหย่อนไปเล่นๆ ก่อนครับ ระหว่างนั่งรอ นั่งแล่เหยื่อ ตกปลาอย่าคิดมาก คิดมากไม่ได้ปลา เอ้า ติดแล้ว ติดแล้วครับ หลุดแล้ว เดี๋ยวเกี่ยวหัวปลาทูแขกทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วมาแล่เหยื่อครับผม เบ็ดเบอร์ 8 เหมือนเดิมครับ ผมชอบเบ็ดตาเล็กๆ หย่อนเหยื่อที่ 1 น้ำลงนะครับ ต้องหย่อนไว้ฝั่งนี้ มับ 2 อาทิตย์ครับ ไม่ได้คลิปเลยครับ ไปหลายที่ครับ แต่ไม่ได้ปลา บัง มาบังมา นี่พอมาถึงนี่บัง บังเอ็ม พอมานี่บัง ปลาเนื้อดี อ้าว มีปลาตอดเหยื่อเราครับ ตอนนี้เหยื่อหมดไป 1 ตัวแล้วครับ ปลาทูแขกผม ตัวที่ 2 เออ หมดไปตัวไง ไม่ได้ได้ทีอะ หมดไป 1 ตัวยังไม่ได้อะไรเลยครับ ตัวที่ 2 เอา ปลาอยู่ช่องไหนอะ ไม่มีอะ มึงช่องนี้ ย้ายไปช่องหน้าเลยดิ เอา แล้วขยับไปช่องหน้าดูครับ ช่องนี้เงียบ ปุ๊บ คันเงียบอย่ายุ่งนะบังนะ ต้องย้ายนะ ช่องนี้ครับ ช่องเมื่อกี้เงียบจี ตรงไหนบัง ไม่ ที่เพิ่งมาตก เพิ่งมานั่งตกตรงนี้ ทับนั่นไม้ข้างหน้าทับจีหักอยู่ อันบังวางให้ดีนะ ก็แม่นมันจีหักแล้ว ติดสายจัง ไม่ สุดแล้ว เอาแล้ว คู่ดิกๆ กันนายเองแล้ว เออ มัน เออ โอเค ห้าตัวแล้ว ช่องที่ 3 ครับ กับเหยื่อปลาตัวที่ 2 ขอนไม้ลอยน้ำ เออ จะกินได้ไหม
เบาวี เบาวี เอาตรงนี้แล้ว
เอาไว้บังเนี่ย ตรงนี้ข้างไฟเริ่มมาเท่าวะ
ตรงนี้คิดแหละ เออ คิดเสียไหม โอ้ ไม่คิด ไม่คิด ไม่คิด
ตอดข้างปานอีกแล้วเนี่ย ข้างไฟบังเอ้ย
เอามาอยู่ใกล้ๆ กัน
ข้างไฟนี่ ข้างไฟ
เบาวี เบาวี
ข้างไฟนี่ ตอดเหมือนขี้ตังแห้งๆ เอาดึกวัด เอาแล้ว ข้างไฟแล้ว ข้างไฟ
ไม่ไหนนะ
ครับ นั่นน่ะ กลืนแล้ว
แต่ว่า
กลืนอีกแล้ว
แล้วมาแล้ว
ข้างไฟอยู่ข้างหลังนี่แสดงว่า กลืนทุกตัว บัง กลืนอีกแล้ว ครับ งานแน่
ไม่มีเหยื่อแล้ววันนี้ เหยื่อไม่มีวันนี้ รับแล้วเจ้าภาพ
เจ้า
ภาพมาเร็วไปเร็วเครบเร็ววันนี้
เจ้าไปแล้ว
มาปล่อยปลาบงไปได้ตัว แต่ว่าพาไปถึงหัวตาแล้ว ไปปล่อยเลยหัวตาตรงนู้น เอาเลย
ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว กลับไปต้องกลับบ้านแล้วตอน
เออ แต่ใจเยอะมึง
นี่ข้างไฟเปเนี่ยมั้ง ครับ ข้างไฟแล้ว โอ้ นั่นน่ะ ข้างปาน ข้างไฟเปนี่ ครับ ข้างปานอีกแล้ว น่าจะเป็นขี้ตังหน้าแห้ง ปลาตัวที่สอง เหยื่อชิ้นสุดท้ายของปลาตัวที่สองครับ สองตัวแรกได้ข้างปานมาสามสี่ตัวครับผม ปลากิน เริ่มกินแล้วมันบังเอ้ย นะ โชว์ไป ครับ ดึง ดึง วัดนี่อยู่ครับผม อยู่ไอ้ข้างไฟแน่ ข้างไฟใหญ่ตะกี้แต่ว่า มันแน่ ว่าแล้ว ครับ นั่นน่ะ <laughs> ข้างปาน ดูเลย โอ้ ไอ้จ้า ได้เลือดแล้ว เนี่ยนะ โอ้ ข้างปานครับ ได้ไปหนึ่งแผล ได้ไปหนึ่งแผล น้ำมัน โอ้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เอา ขี้ตัง ขี้ตังไง เดี๋ยวเหยื่อปลาตัวที่สองหมดแล้วนะครับ แลกกับข้างปานมา เอาแล้ว ตอนแล้ว อยู่แล้วบ้าง นี่ปลาทูแขกตัวที่สามนะครับ ใช่ตันนั่นไหนนั่นชอบแรงนะ ข้างไฟ ครับ เหลือแน่บัง ไม่กินเหลือน โอ้ บังชาแล้วอะ อะไรอะ ข้างไฟ เอาของผม วัด เอาอะไรนี่ ของเราก็กินครับ มัวหันไปมองน้องเก๋ เอาข้างปาน ไซส์สวย บังนี่ข้างไฟแล้วบัง ต้องท่านไปแลกของเก๋ ข้างนี้ข้างไฟกิน กินไม่บอกไม่กล่าว ดึงไปแล้วครับ นุ่นดึง วัด อยู่ไหม อยู่ อยู่ โอ้ อะไรนี่ อะไรนี่ โอ้ ข้างไฟบังแลนบัง นั่นนะ บ้าน วันนี้เจอแต่ข้างบ้าน อะไรบัง ข้างพลัด ตัด เอาแล้ว ติดแล้ว อะไรแล้วนี่ เอา ไอ้อะไรนะ ไก่ข้างไฟแน่แล้ว โอ้ นั่นนะ ตัวอ้วนทั้งนั้นเลย ข้างไฟอ้วนๆ นะ นี่ข้างปานครับ อ้วนตุ๊บเลย วัดนี่อยู่อีกแล้วครับผม น่าจะเป็นข้างปานอีกแล้ว ใช่จริงๆ ด้วย ข้างปานอีกแล้ว 5 โมงครึ่งครับ ตอนนี้เหยื่อปลาชิ้นสุดท้ายนะครับ หมดแล้วครับ ต่อไปเป็นเหยื่อกุ้งแล้วครับ เหยื่อปลาหมดแล้วครับ เหยื่อกุ้งต่อครับ หมดแล้ว เหยื่อปลาหมดแล้ว เอาเหยื่อกุ้งต่อครับ มาดูว่าอะไรจะกินเหยื่อกุ้ง ถือกุ้งมาขีดนึง พอได้ปลามาแค่สามตัว <coughs> ขีด 20 บาท เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหกตัวได้บังเท่าวะ ได้สักห้าหกตัวได้ ดึงครับ ดึงหนักๆ ตอดกุ้งเราอยู่ครับ วัดนี่แน่ อยู่แล้ว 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 อยู่แล้วครับ กินกุ้งเรา ปลาอะไร กดวูบวาบ กดวูบวาบ โอ้ย บัง อ้วนตุ๊บเลย กินกุ้ง กลืน ข้างปานครับ บนกับปลาขี้ตังแล้ว มันนั่งบนกับปลาขี้ตังอยู่แล้วบัง <laughs> ออกหรือแน่กล้อง ดึงครับ ดึง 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 วัดนี่แน่ อยู่ โอ้ อะไรเก เออ <laughs> เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยซ่อนตรงนั้นเลย ใช่ ไว้นั่นแหละ เดี๋ยวซ่อนให้ด้วยเลย เพื่อได้ตัวใหญ่ ยังมีความหวัง แต่ตอนนี้ตกข้างไฟไปก่อน บ้าน บ้าน
ตุ้งนรกมันดูดไม่ขึ้นแน่นอน เอ็นไปขึ้นนะ
คันเบ็ดที่พลัดน้ำกับสายตันเนี่ยแล้วเห็นแล้ว ปลาสายตันเป็นๆ ครับ ขอบคุณครับบัง ตายเลยอะบังเอ้ย มั่นใจน้อย เอาแล้ว ปรี๊ดเดียวมาครับวะ โอ้ ตอดแล้วดู กินแล้วดู ไม่ได้กิน เอาแล้ว เอาแล้ว พาไปเสียแล้วบังเอ้ย ปลาข้างไฟเนี่ยลองเลย นู่นเที่ยวละเหลือ เอาแล้ว นั่นเที่ยวละเหลืออยู่ กินปลาไส้ตันเรา อะไรวะ วัดนี่แน่ ข้างไฟแน่เลย โย่ ข้างไฟ ข้างไฟ มันชอบแรงครับ ไส้ตันออกมาแล้ว เอ้ย ตัวใหญ่แล้วนี่ นี่บัง นี่ ก็กินปลาไส้ตันครับ ครับ มันชอบ ใช่ กินทั้งตัวเลย เข้ามาแล้ว โอ้ย ข้างปานใหญ่กินปลาไส้ตันครับ ไม่ บังเกี่ยวก่อนเลย ผมไม่ทันแล้วนี่ <laughs> ทัน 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 บังมีเบ็ดใหญ่แล้ว ที่บังลาเตะไข่ไก่ เอาแล้ว คูแล้วแล้วไอ้เก๋ ขี้ตังแล้ว
ขี้ตังแล้ว
เอาลูด เอาแล้ว อะไรโจส่วนแล้ว ไอ้โจส่วนกลางไฟผมแล้ว ขาดแล้ว เอา โอ้ยนี่ ครับ มันส่วน ไม่ใช่ เอาไอ้หน้าเนี่ย ขี้ตังหน้าแห้งไง
ไม่ส่วนเลย
ขี้ตังหน้าแห้ง ขี้ตังหน้าแห้ง ครับ บัดอยู่นี่ มันแน่ มันจริงอะแน่ เออ ขี้ตังหน้าแห้งครับผม ว่าแล้วไม่ต้อง หน้าแห้งมาแล้ว ขี้ตังหน้าแห้งครับ กลับแล้วครับวันนี้นี่ครับ ปลาวันนี้กับปลาทูแขก 3 ตัวแล้วเหยื่อกุ้งขีดหนึ่ง ได้ปลามาทั้งหมด 17 ตัวครับ มีขี้ตังหน้าแห้งตัวหนึ่ง แล้วก็พวกข้างปานเล็กๆ พอได้ทอดแล้วครับผม ไปก่อนนะครับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ ปลาวันนี้เยอะอยู่นะครับ ผมเอาไปห้าตัวครับ ที่เหลือนี้เดี๋ยวไปให้บังครับ ให้บังไปครับ โอ้ ได้แล้ว ในที่สุดก็ได้หน้าแห้ง เอาบังเอา ก็บอกไว้ห้าตัว
ไม่ ไม่ ไม่เอา
เอาไปเลย เพราะไม่ใช่ เพราะมันกินกันสองคนเนาะ อิดหนึ่งหนึ่งก็หมดแล้วเนี่ย เอานี่เอา ได้ขี้ตังจนได้
เออ ของผมเยอะแยะ แต่ว่าก็ตั้งของ
เอาไปเลยๆ
เอา ขอบคุณเยอะ
ครับ เนาะ ขี้ตังหน้าแห้งสองตัว โอเค
เอาเลย